ความจริงตัวนี้ sub sub bass สองตัวนะครับ sub bass สองตัวอยู่ด้านล่างนะครับพอดีฝนตกนะครับท่านผู้ชม การบันทึกเสียงของผมนะครับอาจจะไม่ตรงกับเสียงที่ท่านผู้ชมได้ยินนะ เพราะว่าผมใช้ไมค์ไมค์ลอยอัดเสียงแล้วบางทีเสียง เสียงเบสเสียงอะไรมันอาจจะไม่ออกนะครับท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะครับ ถ้าอยากฟังเสียงจริงๆก็มาฟังที่ตลาดสังกะสี เทพารักษ์นะครับวันอาทิตย์นี่เสียงเบสนะ เดี๋ยวสังเกตดูนะ จริงแล้วเบสมันจะออกตรงนี้นะ ฝนตกนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นเครื่องเสียงแนว ดี ไอ วาย ของ อ่าเครื่องเสียงรถยนต์นะครับนะ ไม่รู้คุณภาพเสียงจะเป็นยังไงนะครับ สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรตามที่ผมขึ้นไว้หน้าจอนะครับ เออเนี่ย ตัวนี้เบสมันเยอะ ซับสองใบนะครับ เอ่อตัวนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
มี power สองตัวครับ
power สองตัวนะครับตัวนี้
ครับ และมี switching
switching ตัวไหนครับตัวนี้
ชุดนี้จะเป็นสี่คูณสองครับ
สี่คูณสองนะครับ
ครับ ก็จะมีกลางอยู่สี่ชุด
กลางกลาง
แล้วมี sub สองใบ
ครับสองใบนะครับ
เป็นดอกสิบสองนิ้ว สองร้อยยี่สิบครับ สเปคสองร้อยยี่สิบ อยู่ที่ราคาสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้านะครับก็คือพร้อมเปิดเลยนะ
ครับ ใช่ครับ เป็นไม้แท้นะครับ ครับกันน้ำ
กันน้ำแน่นอนครับมี power สองตัวนะครับ ครับ
ครับ
ก็เป็น power สองตัวนะครับ แล้วก็มี switching โอ้โอ้โอ้ ก็ใส่แบตเตอรี่ตัวนี้ใช่ไหมครับ แบตเตอรี่นะ switching ให้ด้วย ราคานี้ไม่ได้รวมแบตเตอรี่นะ <laughs> แบตเตอรี่ต้องไปหาเอง <laughs> นะครับสามหมื่นกว่านะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็เป็น อ่า เครื่องเสียงแนวรถยนต์นะ เจ้านี้เขาประจำอยู่ตลาดสังกะสีนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สนใจก็ถือว่า อ่า เปิดกลางแจ้งเปิด ตามงานต่างๆได้เลยนะ
Bitch better have my money. Got to tell me where under. Bitch better have my money. Please don't call me on my bluff. Pay me what you want. All these bitches in the party, me your money. Who y'all think y'all frontin' on? Like that, that, that. You dirty and follow me, nigga, you just a ass. Kamikaze, if you think that you gon' knock me off the top. Shit, you ain't in the backseat of my brand new car, don't act like you forgot. I called a shot, shot, shot. Like that, that, that. Pay me what you want. Don't act like you forgot. Bitch better have my money. Bitch better have my money. Pay me what you want.
Πήρε με, άμα θέλεις πάντα, πήρε με, πάλι εγώ θα βγαίνω στην αυλή για να βλέπω.